แมง กูง่วงนอนอ่ะ แต่กูไม่อยากนอนอ่ะเสียดายเวลา กูขอเล่นได้ไหมง่วงอ่ะแต่ก็ไม่อยากนอนโอ้ยปิดขี้เกียจกัน แต่กูก็ง่วงนอนเดี๋ยวเอนลงตรงนี้ก่อนไปขยับไปสิ โอ้ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ หมายถึงกูเนี่ยที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ มานอนเบียดเขาเฉยเลย ทำไมเขาพากันนอนหมดวะไม่คิดจะเล่นกันเลยเหรอ ไม่เสือก็นอน ลิงก็นอนเจ้ามาจะแตกอีหยังวะนี่ห่วย โอ้เสียงดอกเสียงดังที่นอนก็นอนไปแต่แม่ อย่านะมึงนี่มึงเอาตีนมาลูบหน้าท่านเดี๋ยวเช็ดออกอยู่ตอนนี้ ห่วย พากันนอนหมดเลยอะ หนูยังไม่อยากนอนเลย เล่นกับใครได้บ้างวะเนี่ยพากันหลับหมดพี่เจ้าก็หลับหันกล้องไปอยู่สิ
แบ่ง บ่เป็นเวลาละช่วงนี้ มึงไปถ่ายคอนเทนต์พูดกับตัวอื่นก่อนตอนนี้กูจีนอนแหละบ่ไหวแล้วแบ่ง ขอกูนอนก่อนน้ำก็ตั้งได้อาบแห้งกุยอยู่ มันฝันดีได้พี่น้อง ไป ยังบ่ไปอีกไล่ไปไหนยังบ่ไปอีก อันซุ่มเบิ่งคลิปกับสลอดจะแหลกครับหมาจีนอนก็ยังมาเบิ่งอยู่
อ่ะถึกด่าครับผมก็ถึกด่ากันโอ้บอกเจ้าปากสมาแจจัดนะผมว่า
ไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ พยายามข่มตาหลับนอนเวนอยู่มันก็นอนไม่หลับอ่ะแต่วันนั้นทำไมหลับวะ นอนหนูนอนจะจม โอ้เห็นบอกเขานอนไปเลยนะ
อ่ะถ้าไม่นอนก็ นี่ไง
อะไรคานิว่าเหรอ รีวิวใช่ไหมใช่ค่ะหนูกินคานิว่าค่ะถึงตัวขนาดนี้ค่ะ ก็ใครที่ยังหาอาหารหมาก็อ่ะ เลือกคานิว่านะคะว่าขนสวยเงางามสุขภาพดีค่ะ ก็จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็จะมีความแข็งแกร่งเหมือนหนูนี่แหละค่ะ ก็ อย่าลืมไปตามมันนะคะคานิว่านะคะ ก็ให้ไม่สวยพูดบ้างนี่ มาว่างนี้ วางลงวางลง อะไรตาหนูเว้าเนี่ยบัดเนี่ยนี่ละ อันผู้ใดกำลังหาอาหารหมาอยู่นะคะกันเลือกคานิว่าเด้อค่ะเด้อ คานิว่านี่มีหลายสูตรนะคะแต่ว่าสูตรได้กระแซ่บเพื่อกันเบิดนะคะอันนี้หนูมักสูตรปลาแซลมอนและปลาทูน่าและข้าวนะคะหาได้ซื้อได้ตามร้าน pet shop ทั่วไปนะคะหรือว่าจะ Shopee Lazada ก็ซื้อได้นะคะ ไปไหนจากบาทวันคลิปนี่โอ้ว่าเสร็จแล้วก็นอนกันดอก
เอา เจ้า รีวิวแบง ยังมาจีนอน บ่รู้เรื่องบ่มึงนี่เนาะเพราะว่าเบิดเวลางานแล้วตอนนี้นะ มื้ออื่นจังว่ากันตัว ฝันดี ยังบ่ไปอีก จีนอน เฮ้ย เฮ้ย ยังมาปิดคลิปอีก กูจินอนไหม อันคนเบิ่งกันก็บอกให้มันปิดคลิปนะ โอ้ยรำคาญ นอนก็บ่ได้นอน เวลานอนก็กวนกู เวลากูตื่นคือบ่ทายกู ขี้กาจิ้งจ้ามามุนนี่ โอ้ย มันคือศูนย์แต่ว่า โอ้ย เอาเบิ่งอยากเบิ่งก็เบิ่งเอา สินอนยิ้มให้อยู่นี่ล่ะ เอาเบิ่ง คันเจ้าเบิ่งข่อยก็นอนเบิ่งเจ้าคือกันเลยล่ะ เอาเบิ่ง เฮ้ย กูเบื่อหน่ายคนเบิ่งเว้ย ล้อเล่นเด้อ